โอ้โห ทุกคนนะ คนอย่างเยอะเลยตอนเนี้ย นู่นตรงนู้นน่ะเยอะ <laughs> มาก มันให้ feel ตลาดนัดมากเลยอะทุกคนแถวเนี้ย จริง เนี่ยฮะทุกคนสะพานในตำนานของเรานะสะพานสาแก้ว
สำหรับน้องๆที่อยากเรียนอักษรศาสตร์นะคะ ก็อยากเรียนก็เรียนเลยค่ะ สมัครกันเข้ามาเลยค่ะ ขอให้สอบติดนะคะ บ๊ายบาย
สวัสดีครับทุกคนผม JenoXLK ครับแล้ววันนี้นะผมเราอยู่กันที่มหาวิทยาลัยศิลปากรสนามจันทร์อีกแล้วนะผมซึ่งวันนี้นะผมจะเป็นกิจกรรมที่ชื่อว่าทับแก้ววิชาการนะผมซึ่ง อันเนี้ยเป็นอีเวนท์ที่ผมพูดตรงๆนะมันคล้ายๆ Open House อ่ะแต่เป็น Open House ขนาดจิ๋วอ่ะที่แบบให้พวก นักเรียนพวก มัธยมอ่ะมต้นมปลายมาหมดนะแล้วก็มีคอนเสิร์ตด้วยนะอยู่ข้างหน้า นะก็โอเคถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย Good morning ครับทุกคนก็ตอนนี้นะเป็นตอนเช้านะประมาณ7 โมงเช้านะพอดีว่าวันเนี้ยผมตั้งใจจะมาถ่าย vlog เกี่ยวกับกิจกรรมพวกนี้นะคือ ผมมีเรียนคาบเช้าก่อนนะแล้วเดี๋ยวเราจะไปถ่ายกันเอางี้นะทุกคนผมขอไปกินข้าวก่อนนะพอดีว่าแบบตื่นเช้าอ่ะผมตื่นตั้งแต่6 โมงอ่ะ6 โมงตรงอ่ะคือตั้งปลุกเร็วมากอ่ะแล้วก็ คือตั้งใจแล้วว่าวันไหนผมมีเรียนเช้าผมก็จะมากินข้าวเช้าที่โรงอาหารนะตรงนู้น นะ คือทุกคนฮะจริงๆวันเนี้ยเพื่อนผมนะอิสปาโตไทม์จะมาถ่ายกับผมด้วยนะแต่พอดีว่าเมื่อวานเนี่ยเขาตรวจ ATK ตอน5 ทุ่มฮะ สรุปคือมันขึ้น2 ขีดฮะเขาติดโควิดทำให้ วันนี้ผมฉายเดี่ยวฮะแบบคือผมเสียดายมากอ่ะคือแบบ ยังไงได้ถ่าย vlog กับเพื่อนคนเนี้ยมันรู้สึกสนุกดีอะนะที่สำคัญเลยคือช่องเขาบูมขึ้นมากเลยนะหลังจากที่แบบ ยังไงเขาเริ่มทำคลิปเกี่ยวกับมหาลัยมากขึ้นอ่ะผมสังเกตเลยนะยอด sub เขาแบบ จากตอนนั้นที่ถ่ายกับผมไอคลิป1วันที่ศิลปากรกับผมอ่ะตอนนั้นเขา102 sub มาตอนนี้ปาไป200กว่าแล้วนะซึ่ง เจ๋งมากนะซึ่งผมเองก็เชียร์เขาด้วยแหละนะต่างคนต่างเชียร์กันนะ โอเคตอนนี้ผมกินข้าวเสร็จแล้วนะเดี๋ยวเราจะไป เตรียมตัวเรียนคาบแรกกันนะโอเคเจอกันครับ เอาละฮะทุกคนตอนนี้ผมเรียนคาบเช้าเสร็จแล้วนะผมไปเดี๋ยวเราไปดูงานกันเลยดีกว่านะวันนี้น่าจะน่าสนแหละนะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราเพิ่งเรียนอารยธรรมเสร็จค่ะ เดี๋ยวไปติดตามกันเลยค่ะ
โอ้โหทุกคนนะคนอย่างเยอะเลยตอนเนี้ยนู่นตรงนู้นน่ะเยอะมาก อู้อู้อู้ อู้อู้อู้ดูนั้นนึง
คนเล่นใหญ่เนาะ
เล่นใหญ่จริง โอ้ดิ ความรู้สึกตลาดนัดมาเลยอ่ะ
จริง
เหล่า figure
แต่อะไรนะ
อะไรนะ
เมื่อกี้พูดอะไรนะ
เหล่าเป่าเหล่า figure <laughs> figure ไม่รู้ว่าจะโอ้โหดูด้วยนะ นี่เลยบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยของเราเนี่ย มันให้ feel ตลาดนัดมากเลยอะทุกคนแถวเนี้ย
จริง
แสดงว่าไอ้ที่เขา set up เต็นท์พวกเนี้ยมันเพื่อตลาดนัดเหรอ
Probably.
ใช่คือทุกคนนะวันก่อนหน้าเนี่ยผมเห็นเขาเนี่ยเอาเต็นท์มาตั้งแบบเนี่ยมา set up เต็นท์แบบเนี้ย นะผมเองก็ไม่รู้ว่าเขาเอามาทำเป็นแบบตลาดนัดใหญ่ๆเลยอะแบบ ตรงหน้าตึกวิทย์อะเนี่ยตรงเนี้ยคือตึกวิทย์นะตึกวิทย์2นะ โอ้เมนูจัดเต็ม โอ้ยระวังระวังพื้นเปียก โอ้เนี่ยพิษภัยของหน้าฝนเนี่ยดูดิทุกคนท่วมเลย โอ้นี่มาเลยเนี่ยรถบัสคันเบลเลอร์เลยเนี่ย ดูเหมือนว่าเขาจะโฟกัสตั้งเต็นท์ที่ตึกวิทย์เป็นหลักอ่ะไอพวกคณะวิทย์เป็นหลักเลยนะฮะ เราเดินมาแถวไหนแล้วเนี่ยถามจริง
ก็ อยู่คณะวิทย์ปะ
เรารู้แน่ๆเราไม่เคยเดินมาไกลขนาดเนี้ย
ก็เดินอีกนิดนึงถึงหอในแล้วอ่ะ
<laughs> ไม่ใช่หอเพชรรัตน์นะหอในของชายอ่ะ ใช่ป่ะ
เออใช่
มาดูโอ้โห โอ้ อันนี้หนักเลย <laughs> เนี่ยตรงเนี้ยหนักเลยเนี่ย ตรงนี้ให้ feel งานวัดมากเลย เห็นไหม โอ้ ไปเช็ค อ่ะ โหด้านหลังปลากันเมามันมากเลยทุกคน คือกิจกรรมเนี่ยมันเหมือนเป็นแบบ mini open house ใช่ไหมแต่ว่ารถบัสที่มาส่งนักเรียนอ่ะโอ้โห ไม่เล็กเลย <laughs> ผมพูดเลยไม่เล็กเลย
หรือมันไม่ใช่เป็น mini open house
ตะกี้เขาพูดว่าเป็นอะไรนะกิจกรรมสัปดาห์วันวิทย์ด้วยวันวิทยาศาสตร์ด้วยเนี่ย
หรอ
ใช่ใช่ตะกี้เราได้ยินเขาประกาศอยู่ไง โอ้โหดิ
เดี๋ยวฉันไปนั่งห้องสมุดดีกว่าถ้าแกจะเดินต่อก็
เออ
เดินเลย
โอเคได้เดี๋ยวเราจะหา
เจอกัน
เจอกันบ๊ายบาย นะ เพื่อนผมไปหอสมุดแล้วฮะเหลือผมโดดเดี่ยวอีกแล้วเนี่ยอุตส่าห์ได้เพื่อนแต่ก็ได้เพื่อนมาไม่ตลอดทั้ง vlog เหมือนกันนะ
สำหรับน้องๆที่อยากเรียนอักษรศาสตร์นะคะ ก็อยากเรียนก็เรียนเลยค่ะ สมัครกันเข้ามาเลยค่ะขอให้สอบติดนะคะ บ๊ายบาย
เนี่ยฮะทุกคนสะพานในตำนานของเรานะสะพานสาแก้ว เนี่ยอย่างสวยเลย ภาพนี้ให้ความรู้สึกเหมือนปัจจุบันไหมทุกคนที่แบบฝนตกหนักน้ำท่วมขนาดไหนแต่นักศึกษาทับแก้วอย่างพวกเรานี่คือแบบ พวกเราคือแบบพวกถึกทนแบบอึดบึกบึนถึกทนอะไรอย่างเงี้ย ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผมสำหรับ vlog กิจกรรมงานทับแก้ววิชาการที่มหาลัยศิลปากรสนามจันทร์นะผมก็ สาเหตุที่วันนี้นะ footage มีค่อนข้างน้อยนะผมเพราะว่าช่วงนี้นะผมเป็นช่วง midterm อยู่นะ และก็ผมยังสอบ midterm ไม่หมดนะทุกคนยังไม่จบนะผมยังเหลืออีกหนึ่งวิชานะก็ วันที่ผมอัดคลิปนี้อยู่เนี่ยก็คือวันนี้วันที่30สิงหา2565นะเป็นวันที่ นะ ผมมีเรียนนะคาบเดียวแต่ว่าผมยังมี midterm อีกหนึ่งวิชานะผม ตอนวันเสาร์นะวันเสาร์ที่เท่าไหร่วะแป๊บหนึ่ง โอเค วันเสาร์ที่3กันยานะผมซึ่งผมต้องเตรียมตัวอ่านหนังสือนะเพราะว่าอันนี้เป็น midterm ผมเองก็เลย นะคือผมว่าคลิปเนี่ยผมอาจจะไปอัปโหลดหลังจากผมสอบ midterm เสร็จแล้วนะผมก็คือหลังวันที่3กันยานะโอเคก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะผมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์และอย่าลืมกดกระดิ่งนะผม ก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากผมนะกดไปเลยกิ้งๆนะตรงนี้แล้วก็ขอบคุณมากผมที่ไปเที่ยวด้วยกันเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย